Hi everyone, Dr. Ray here. So I am with the Tan Atikan of Princess Narathiwas University. Tan Atikan.
ค่ะดิฉันก็ รสุคนแสงมณีนะคะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะมหาวิทยาลัยก็อยากที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารนะคะเพราะว่าก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะให้ผู้บริหารเนี่ยได้ใช้ ศักยภาพของตนเองนะคะในการที่จะปฏิบัติงานซึ่ง ก็ ในการดำเนินโครงการเราก็จะมี ในหัวข้อในเรื่องต่างๆนะคะซึ่งเราก็เริ่มครั้งแรกด้วยการสร้างแรงจูงใจ
อืม
ให้ผู้บริหารได้รู้สึกอยากจะใช้พลังอยากที่จะ
อืม
ใช้ศักยภาพของตัวเองในการพัฒนางานพัฒนาตนเอง
อืม
And เมื่อหลังจากที่
อืม
เข้าร่วมโครงการหมายถึงที่ผู้บริหารได้เข้าร่วมโดยครั้งแรกก็ได้เชิญดร.เรมา เป็นวิทยากรก็เท่าที่ประเมินนะคะผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยรู้สึกพึงพอใจมาก เนาะเพราะว่าในเรื่องของ การ กระตุ้น
Oh.
หรือว่าการจัดกิจกรรมเนี่ยก็ทำให้ผู้บริหารซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็เครียดกับงานเนาะพอมาทำมาฟัง
อืม อืม
Mm.
เขาก็ตื่นตัว
โอ
แล้วก็สนุกส้นาน แล้วก็เท่าที่ประเมิน
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็ได้เอาไปใช้นะคะอย่างเช่นตัวเองก็บางคนก็ไปออกกำลัง
อืม อื
เพิ่มขึ้นหรือว่าทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ม ว้าว PAU High Performance Team. Yeah!